พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ได้สร้างมาเพื่อเป็นนั่งร้านหรือรองรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้น ที่นายกตัดสินใจเปลี่ยนจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
มาสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมีนัยยะสำคัญหลังจากการเลือกตั้งถึงเอาสวมาเลือกนายกรัฐบาลมันก็อยู่ไม่ได้
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ การเมืองไทยช่วงนี้นะคะ ร้อนแรงคึกคักมากนะคะ เพราะว่าใกล้เลือกตั้งใหญ่เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ โดยเฉพาะหลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเปิดตัวสวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติอย่างเป็นทางการนะคะ อยากมีเรื่องคุยวันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษของเรา ยินดีต้อนรับคุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วก็เคยเป็นอดีตแกนนำกปปสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณเอกนัฏ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ
กระแสพลเอกประยุทธ์หลังจากเปิดตัวรวมไทยสร้างชาติมา
มุมผมคิดว่าดีนะครับ เราก็เห็นว่า ตอนแรกเตรียมฮอลไว้สำหรับ 5,000 คน ปรากฏในที่สุดมีสมาชิกมาร่วมไม่ต่ำกว่า 10,000 คน
อืม
ซึ่งก็ถือเป็นการจัดกิจกรรมกับสมาชิกที่มีคนมาร่วมจำนวนมากนะครับแล้วเท่าที่ผมเช็คกระแสตอบรับก็ดีครับก็ดีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว plan หลังจากนี้เป็นยังไงบ้างคะ เห็นมีข่าวว่าจะมี on tour ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็มันมีข้อจำกัดเรื่องการเดินทางและสถานที่นะครับเราตั้งใจว่าแล้วก็มีคนจากต่างจังหวัด
ค่ะ
ประสานมาว่าอยากจะได้มีโอกาสต้อนรับ พี่ตู่ของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะพาพี่ตู่ไป
ค่ะ
on tour เพื่อจะได้เจอกับสมาชิกต่างจังหวัดด้วยจะได้มาง่ายๆครับ
ค่ะ ค่ะ เริ่มจากที่จังหวัดไหนอะคะ
ยังไม่ได้คิดเลยครับว่าจะเริ่มที่ไหนนะครับอันนี้เป็นความท้าทายของผมอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าต้องการให้ไปหลายที่เลยนะครับแต่จะพยายามจัดเวลาให้ลงตัวมากที่สุดครับ
<laughs> ค่ะ ยังไงพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นแคนดิเดตของพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ด้วยวาระการดำรงตำแหน่งของท่านนะคะที่ยังเหลืออยู่อีกแค่2ปีพรรครวมไทยสร้างชาติจะทำยังไงอะคะหมายถึงว่าจะเสนอแคนดิเดตคนอื่นประกบคู่ไปด้วยไหมหรือว่าจะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญอะไรอย่างนี้
ไม่ได้คิดเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะครับ พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเราไม่ได้สร้างมาเพื่อ เป็นนั่งร้านหรือรองรับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวาระของ
ค่ะ
พี่ตู่เนี่ยจะอยู่ได้กี่ปีเราไม่สน
อืม
นะครับเรามีจุดยืนมีความคิดมีความใฝ่ฝันที่เราต้องทำให้มันสำเร็จบรรลุให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้ท่านนายกมาเพื่อเติมกำลังให้กับพรรคนะฮะท่านอยู่เพื่อให้พรรค
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปต่อ
อืม
ได้เป็น สถาบันการเมืองเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในอนาคตได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องวาระไม่ใช่ปัญหาครับ
อืม
มันมีกลไกนะครับที่รองรับสำหรับ
ค่ะ
การเลือกคนใหม่มาแทนอยู่แล้วนะครับพรรคเองก็ไม่จำเป็นต้องเสนอนายกเพียงคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดทำได้หมดครับ
อืม ค่ะ อืมก็คือจะเสนอครบ3รายชื่อเลยไหมคะแคนดิเดต
ยังไม่ได้มีการพิจารณาครับ
อืมแล้วพลเอกประยุทธ์เคยพูดบ้างไหมคะว่าอยากจะอยู่ต่อหรือว่าไม่อยากจะอยู่ต่อหรืออะไรยังไงจบ2 ปีก็คือจบค่ะ
ครับ ถามผมนะ ถามผม จริงๆท่านขึ้นเวทีท่านพูด
อาค่ะ
ท่านบอกว่าถ้าอยากสบายเนี่ย <laughs> ลางานกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
คนมา ต่อว่าท่านว่าท่านกระหายกับอำนาจเนี่ยอำนาจท่านก็มีอยู่แล้วครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่วันนี้ถ้าอยากสบายท่านก็ถอยกลับไปพักผ่อนอยู่ที่บ้านดีกว่า
ค่ะ อืม
แต่ว่า อย่างที่พูดไปนะครับวันนี้เราขอให้ท่านมาช่วยเรานะครับ
ค่ะ
ท่านมาเติมพลังให้กับพรรค แล้วก็มาช่วยกัน สานต่อภารกิจ ให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้เพื่อท่านจะได้ส่งต่อ
ค่ะ
ภารกิจนี้ให้กับคนรุ่นใหม่
อืม
แล้วก็ทำพรรคให้เป็นสถาบันให้เป็นที่พึ่งนะครับหมดวาระท่าน
อืม
ไม่ได้แปลว่าท่านอยู่ช่วยเราต่อไปไม่ได้นะครับท่านก็ยังทำงานได้อยู่ยังช่วยประเทศชาติบ้านเมืองได้อยู่ครับ
ค่ะ ค่ะอืมทีนี้พอพลเอกประยุทธ์เข้ามาอยู่ในพรรคอะค่ะด้วยตำแหน่งของท่านที่ตอนนี้ก็เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติอะค่ะตัวแคนดิเดตนายกกับหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยใครเป็นคนที่มีอำนาจในการสั่งการมากกว่ากันเหรอคะ
ถ้าในรัฐบาลนะฮะ พี่ตู่เป็นนายกพี่ตู่ก็ว่าไปนะฮะแต่ถ้าในพรรคเป็นพี่ตุ๋ยเป็นคุณพีรพันธ์ <laughs> คุณพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคนะครับแล้วพรรคก็มีกลไกมีโครงสร้างการบริหารจัดการของพรรคอันนี้ก็เป็นเรื่องของพรรคนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะฮะ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้ค่ะที่พลังประชารัฐเขาเคยสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกทีนี้พอพลเอกประยุทธ์มาอยู่รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติก็ต้อง ประกาศนโยบายเนาะที่พาพลเอกประยุทธ์ไปเป็นนายกแต่ว่าตอนที่อยู่พลังประชารัฐเนี่ยมันก็มีนโยบายบางอย่างที่ทำไม่ได้จริงอย่างเงี้ยค่ะรวมไทยสร้างชาติจะทำยังไงที่จะเรียกความเชื่อมั่นประชาชนว่าประกาศนโยบายไปแล้วยังไงก็ทำได้
ก็ ที่ นายกตัดสินใจเปลี่ยน
ค่ะ
จากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
มาสมัครสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีนัยยะสำคัญ นะครับเรื่องที่เคยทำแล้วไม่สำเร็จก็ต้องทำให้สำเร็จ นี่คือการตัดสินใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของตัว พี่ตู่ของผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ของตัวท่านนายกประยุทธ์ด้วยนะครับที่ตัดสินใจมาอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวแพลตฟอร์มนี้ใหม่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับหลายเรื่องต้องทำให้สำเร็จนะครับ
อืม ค่ะ มีนโยบายไหนที่เป็นจุดขายของพรรคไหมคะ
คือสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยเรามองว่าความสำเร็จ ในช่วงการบริหาร ราชการโดยบริหารบ้านเมืองโดย ท่านนายกประยุทธ์เนี่ย เรื่องโครงสร้างพื้นฐานสร้างถนนหนทางท่าอากาศยานนะครับแล้วก็การปูพื้นเรื่องของสวัสดิการพื้นฐานที่
ค่ะ
สร้างความเป็นธรรมให้กับสังคมเนี่ย ทำได้ดี แต่สิ่งที่เราจะต้องสานต่อ นะฮะและเป็นจุดแข็ง โดยเฉพาะกับตัวหัวหน้าพรรคคือคุณพีรพันธ์
ค่ะ
คือการแก้กฎระเบียบกติกาสังคายนากฎหมายต่างๆเพราะมีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองไม่แพ้กับ
อืม
โครงสร้างพื้นฐานที่เราจับต้องได้กฎระเบียบกฎกติกาจับต้องไม่ได้แต่มีความสำคัญมากไม่แพ้กับถนนหนทางท่าอากาศยานท่าเรือนะครับกฎหมายคือโครงสร้างพื้นฐานเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
soft infrastructure นะครับที่เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาประเทศนะครับ
อืม อืม
เราต้อง หยุดเรื่อง รัฐราชการที่มันเติบโตมากเกินไปนะครับเราต้อง ปรับกฎกติกาให้เอื้อต่อ นักธุรกิจให้เอื้อต่อกิจการสามารถทำมาค้าขายได้สร้างรายได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจ
อืม ค่ะ
แล้วมูลค่าเพิ่ม ก็จะสร้างรายได้รายได้จะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะก็คือเหมือนกับว่ามุ่งเน้นในเรื่องของการแก้กฎหมาย เป็นหลัก
เติม
อืม
เต็มครับ
ค่ะอืม
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีกระแสข่าวว่าคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานที่เข้ามาอยู่ในพรรคแล้วตอนนี้จะเป็นเลขาธิการพรรคแต่ว่าโดนสกัดก่อนข้อเท็จจริงนี่เป็นยังไงอะคะ
ไม่เป็นความจริงฮะ
ค่ะ
ผมกับพี่เฮงเนี่ยสนิทกันมากรู้จักกันมาเป็น
อืม อืม
เกือบ10 ปีอะครับ
ค่ะ
เป็นสสรุ่นเดียวกันนะฮะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราทำงานเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
โทษนะฮะจริงๆถ้ารู้ว่าพี่เฮงเข้ามาก่อนหน้าเนี่ยผมจะบอกให้พี่มาเป็นเลขาแทนผมไหมแต่วันนี้พี่เฮงก็ไม่ได้อยากเป็นเพราะว่าท่านก็ต้องไป
อืมอืม อืม
ขับเคลื่อนต้องนำทัพสสฝั่งตะวันออกทั้งชลบุรีฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะครับไป สู้รบในศึกเลือกตั้ง
อืม
นะครับส่วนผมเองก็บอกผมทำหน้าที่เป็น
อืม
ตัวส่งกำลังบำรุงนะฮะคอยบริหารจัดการส่วนกลางให้
ค่ะ
ทำงานเข้ากันได้ดีครับไม่เคยมีปัญหากันจะบอกว่าเป็นมีเลขาพรรค2คนก็ได้นะครับมีคนหนึ่งตัวใหญ่มีเลขาพรรคใหญ่กับเลขาพรรคเล็ก
อืม
<laughs> พี่เฮงก็ตัวใหญ่กว่านะฮะเราก็คือเป็นเลขาพรรคเล็กแค่นั้นเองครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ค่ะ ยืนยันว่าค่ะ
ตำแหน่งไม่ใช่เรื่องสำคัญครับ
ความสัมพันธ์ยังแน่นแฟ้น
ดีครับดีครับ
อืม แล้ว กระแสข่าวลือแบบนี้มันออกมายังไงคะหรือว่าเพราะคุณสุชาติก็เคยมีตำแหน่งทางพรรคเก่ามาก่อนแล้ว
คือผมว่าพวกกระแสข่าวเนี่ยมันก็ต้องไปดูแหล่งที่มาว่ามาจากไหน
อืม
แน่นอนเรามาทำพรรคการเมืองมันมีการแข่งขันมันก็ต้องมีคนหวังดีกับคนไม่หวังดีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ผมไม่ได้ สนใจมากเราเลือกอาชีพนักการเมืองเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
มีความทนทานต่อแรงเสียดทานแล้วเสียงวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วจะเป็นเรื่องจริงไม่จริงก็ไม่มีปัญหาครับเราก็แค่ชี้แจงไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วคุณสุชาติจะมีตำแหน่งไหนในพรรคไหมคะหรือว่าดูภาคตะวันออกเป็นทีมดูตะวันออก
วันนี้เราไม่ได้ให้ความสำคัญกับตำแหน่ง
อืม
นะครับโครงสร้างของพรรคที่มีอยู่เนี่ยมันเป็นไปตามกฎหมาย
ค่ะ
แต่การบริหารจัดการจริงๆหรือว่าในทางปฏิบัติเนี่ย พรรคมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการบริหารภายในอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการแบ่งบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบให้เหมาะสม
ค่ะ อืม
นะครับทั้งในเรื่องของ การจัดตัวประสานงานกับผู้สมัครในพื้นที่พูดง่ายๆงานพื้นที่กับงานส่วนกลางเรื่องการวางยุทธศาสตร์การสื่อสารเรื่องนโยบายกฎหมายและมีทีมมืออาชีพที่มาทำงานร่วมกับพรรคอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ยืนยันว่าการบริหารจัดการภายในพรรคเนี่ยไม่มีปัญหาใช่ไหมคะเพราะว่าด้วยสสก็ไหลเข้ามาด้วยมันอาจจะมีการพื้นที่ทับซ้อนไม่พอใจอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทษนะครับปัญหาเนี่ยมีอยู่แล้วครับ
อืม ค่ะ
มีปัญหาทุกที่แหละครับ
อืม
แต่เราต้องจัดการกับปัญหาให้ได้นะครับเมื่อพรรคโตขึ้น
ค่ะ
ผมมาเป็นเลขาธิการพรรคเมื่อวันที่3สิงหาคมปีที่แล้วนะครับเราทำงานมาประมาณ4เดือนกว่าก็พรรคก็โตขึ้นเรื่อยๆแน่นอนครับองค์กรที่มันโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มีคนเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
อืม
มันก็ต้องมีปัญหาเป็นธรรมดา
อืม
จะบอกไม่มีปัญหาเลยคงไม่ใช่แต่เราต้องจัดการกับปัญหาเหล่านั้นให้ได้
ค่ะ
และในขณะที่จัดการมันพรรคต้องมีความเจริญก้าวหน้าเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นั่นคือสิ่งที่เราทำมาตลอด
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าถึงแม้จะมีปัญหาแต่มีคนเข้าพรรคมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เทรนด์ มันเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนนี่เคลียร์สสยังไงบ้างคะ
ในส่วนของพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย เกณฑ์หลักในการตัดสินใจคัดเลือกตัวคน เอาคนที่ดีที่สุดในสายตาประชาชนนะฮะผมไม่ชอบระบบที่ ไปให้ความสำคัญกับ บุคคลอะไรนะหลานลูกท่านหลานเธอหรือว่าการเลือกที่รักมักที่ชังเนี่ยไม่ใช่ครับฝากเรื่องอื่นฝากได้ครับแต่ฝากตัวผู้สมัครเนี่ย
อืมค่ะ อืม อืม
มันฝากไม่ได้เพราะคนที่จะเลือกเนี่ยไม่ใช่ให้เรามาเลือกกันเองแต่ประชาชนเขาเป็นคนเลือก
ค่ะ อืม
นะครับก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดในสายตาของประชาชนเรามีวิธีการที่เป็นวิทยาศาสตร์มีการเก็บข้อมูลมีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน
อืม
ในระดับทั้งผู้นำทั้งประชาชนคนในพื้นที่นะครับทำทุกอย่างมีมาตรฐานหมด
อืม
ครับเราใช้มาตรฐานเดียวกันทุกพื้นที่ทั่วประเทศครับ
ค่ะแล้วจากการสำรวจความเห็นของประชาชนพื้นที่ไหนที่โอ้โฮพรรคเรตติงดีมากๆเลยคะ
ก็ อันนี้มันเป็นการสำรวจภายใน
อ๋อค่ะ
เอามาพูดมากคงไม่ได้
<chuckles>
นะครับ
ค่ะแล้วประเมินว่าพื้นที่ไหนที่จะแบบแข่งขันดุเดือดหรือว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่แข็งสำหรับพรรคที่จะต้องแบบเจาะเข้าไปให้ได้บ้างคะ
คือสำหรับพรรคเนี่ย แล้วสไตล์ผมเนี่ยผมเป็นคนชอบการแข่งขันนะครับ มันไม่มีที่ไหนที่จะได้มาง่ายๆหรอกครับ
อืม
แล้วเราเป็นพรรคใหม่ด้วยเราก็ต้องเจียมตัวนะครับ
ค่ะ อืม
เราก็ต้องทำงาน แข่งกับเวลานะครับเราต้องทำงานแข่งกับพรรคอื่นๆที่เขา
ค่ะ
เริ่มต้นมาก่อนเราเป็นปีๆบางพรรคหลายสิบปี
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น การแข่งขันมีเราก็ต้องสู้ให้เต็มที่ทุกที่เลยครับ
อืม
ให้ความสำคัญกับทุกที่แน่นอนครับ
กระแสภาคใต้กับพื้นที่กทมเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับ
อืมค่ะ แล้วตั้งเป้าสสไว้มากน้อยแค่ไหนคะเอาทั้งภาพรวม แล้วก็ในส่วนของภาคใต้แล้วก็กทมด้วย
คือมันจะได้เท่าไหร่มันก็ต้องอยู่ที่ว่าประชาชนเลือกเรามาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับ เป้าผมคือ ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่า
อืม
ถ้าเราจะแก้กฎหมายเราก็ต้องอยากได้สสมากที่สุดเพื่อไปเป็นกำลังในสภาขับเคลื่อนการแก้กฎหมายนะครับผมไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยพรรคจะต้องเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านแน่นอนที่สุดเราทำพรรคมาเนี่ยเราก็หวัง
ค่ะ
เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเพราะนอกจากเรื่องการแก้กฎหมายเราก็มีนโยบายมีโครงการที่เราอยากจะผลักดันต่อ
ค่ะ
นะครับทั้งเรื่องการเสริมสวัสดิการพื้นฐานให้ มันมีความเท่าเทียมกันในสังคมการสร้างมูลค่าเพิ่ม กับเศรษฐกิจของประเทศสร้างรายได้ เพื่อที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาหรือว่าการเพิ่มทักษะนะฮะ เสริม เรื่องของทรัพยากรมนุษย์เนี่ยสิ่งเหล่านี้มีหลายเรื่องที่เราอยากทำ
ค่ะ
ก็ต้องทำให้ได้มากที่สุดนะฮะ
มีคนมองว่าจะได้ไม่ถึง25ที่นั่งพอไม่ได้เนี่ยก็จะเสนอแคนดิเดตนายกไม่ได้
โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ค่ะ
อย่างที่ผมคือสำหรับผมผมมั่นใจว่ามันเกิน25อยู่แล้วแหละนะครับ
อืม
แต่ว่าไอ้นี่มันก็เป็นสิ่งที่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิเคราะห์นะฮะ ผมก็มีสิทธิ์ที่จะ คิดประเมินจากข้อมูลที่ผมมีจากตัวผู้สมัครจากการบริหารจัดการจาก ตัวเลขจากการสำรวจผมมั่นใจว่าเกิน25แน่นอนเอางี้ดีกว่า นะครับส่วนจะได้เท่าไหร่ก็พูดมากไปเดี๋ยวก็หาว่าผมโม้อีกก็เอาว่าให้ทำมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกันนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ หลายฝ่ายมองว่ารวมไทยสร้างชาติเหมือนตกปลาในบ่อเพื่อนดูดสสพรรคร่วมแล้วก็มองว่าเป็นประชาธิปัตย์สาขาสองทำให้เหมือนกับว่ามันก็ยังเป็นการเมืองภาพเก่าไม่ได้แบบส่วนทางภาพปฏิรูปการเมืองของพรรคอย่างเงี้ยค่ะ
ผมงงมากเพราะว่าความเห็นเนี่ยมันค่อนข้างย้อนแย้ง
<laughs> อืม
บางคนก็บอกว่าสสจะไปสสเดิมจะไปพรรคภูมิใจไทยกัน
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยพอมีส่วนหนึ่งมาที่ผมก็บอกหาว่าผมไปตกปลาในบ่อเพื่อน
ค่ะ
แต่ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันหมดนะฮะเพราะผมเห็นมาจากหลายพรรคเลยทั้งประชาธิปัตย์ทั้งประชารัฐทั้งภูมิใจไทยเผลอๆมีจากก้าวไกลจากเพื่อไทยมาอีกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
ก็อันนั้นมันแล้วแต่มันเป็นวาทกรรมนะครับแต่เรื่องการผมว่าการ โยกย้ายถ่ายเทก่อนที่จะมีการเลือกตั้งอันนี้มันก็เป็นไปตามมันก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่า ก็อย่ามองข้ามคือผมว่าอย่าไปยึดติดกับเรื่องการคือประเมินผลเลือกตั้งจากจำนวนสสเดิม
ค่ะ
เพราะการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ มีสสใหม่แจ้งเกิดอยู่ตลอดเวลาเราต้องปรับตัวให้ทันกับความต้องการที่เปลี่ยนไปในพื้นที่หลายพื้นที่สสเดิม
อืม
เป็น สสอยู่ 3-4 ปีไม่เคยทำงานเที่ยวนี้คนไม่เลือกหรอกครับคนไปเลือกคนใหม่
อืม ค่ะ
นะฮะเรา ก็สนับสนุนคนใหม่ๆหลายคนนะครับที่ จากการ สำรวจมาเนี่ย มีโอกาสที่จะชนะไม่แพ้คนเดิมเลย
อืม
เอางี้ดีกว่านะครับจำนวนมากเลย
ค่ะ
คนปัจจุบัน ที่จะมาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นก็มี
อืม อืมอืม
นะมีที่ปรากฏอยู่ตามข่าวนั่นแหละไม่มีอะไรน่าสนใจหรอกเพราะก็รู้กันหมดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตัวใหม่ๆสิผมว่าน่าสนใจ
อืม
ครึ่งๆเลยนะครับไปดู ผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยทั้งพรรคใหม่ทั้งคนใหม่
อืม
ครับ
ค่ะแล้วนักการเมืองรุ่นใหม่ๆที่มาร่วมงานเนี่ยค่ะ มีการติวเข้มอะไรยังไงเพื่อที่จะให้สามารถช่วงชิงพื้นที่ได้บ้างไหมคะ
มันต้องผสมผสานกันนะครับสำหรับ นักเลือกตั้งมืออาชีพเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งแต่ในขณะเดียวกันพรรคเองต้องดึง
อืม
คนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับไหนๆนายกประยุทธ์
อืม
พี่ตู่ของเราจะเปลี่ยนแล้วเลือกมาพรรคใหม่แล้วก็ต้องทำเรื่องใหม่ๆนะครับเราก็ต้องเอาคนใหม่ๆเข้ามาเอาคนรุ่นใหม่เข้ามาแล้วก็มาผสมผสานกันระหว่างประสบการณ์ของคนเดิม
ค่ะ อืม
บวกเพิ่มเติมกับความใหม่ความสดใหม่ของคนใหม่นะครับ
ค่ะ
แน่นอนคนใหม่มาก็ต้องติวเข้มนะ
ค่ะ
ก็ต้อง เสริมด้วยประสบการณ์มีไกด์อย่างในกรุงเทพเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมก็พยายามจัด ตัวผู้สมัครที่เป็นคนรุ่นใหม่
อืม
นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราเอาผู้มากประสบการณ์มาเป็นผู้กำกับคอยเป็นไกด์ดูแลพาเดินคอยประสานงานกับทีมงานคนในพื้นที่ว่าเขารู้จักคนเยอะมีประสบการณ์มากมายเนี่ยเราก็ใช้ระบบวิธีผสมกันครับ balance กันครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
ครับ
ค่ะในส่วนของสว250คนบ้าง <laughs> คุณเอกนัฏมองว่าสว250คนเนี่ยค่ะจะมีส่วนช่วยในการเลือกนายกมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันก็มีการมองว่า ครั้งเนี้ยสวบางส่วนเนี่ยค่ะจะโหวตนายกไม่เหมือนครั้งที่แล้วแล้วถ้ารวมไทยสร้างชาติไม่ได้เป็นพรรคอันดับหนึ่ง
ผมมันไม่รู้จักเลยแม้แต่คนเดียวไม่รู้ว่าจะไปตอบแทนเขายังไงนะฮะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ย
ค่ะ
หลังจากการเลือกตั้ง ถึงเอาสวมาเลือกนายกรัฐบาลมันก็อยู่ไม่ได้ครับยังไง พรรคที่จะ ไปจัดตั้งรัฐบาลก็ต้องมีเสียงในสภามากกว่า250คนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าคือตัดสวออกไปจากสมการได้เลยยังไงการจัดตั้งรัฐบาลถ้าจะมีเสถียรภาพจะต้องมีสสที่มาจากการเลือกตั้งเกินครึ่งหนึ่งของในสภาอยู่แล้ว
อืม ค่ะ พลเอกประยุทธ์ส่งซิกส่งสัญญาณยุบสภาบ้างไหมคะ
คุยกับท่านอยู่ตลอดนะครับ ก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะยุบสภาเร็วๆนี้นะ
ค่ะ
ครับคงไม่มีวันนี้พรุ่งนี้แน่นอนนะ
อืมแล้วพี่มองว่า
ครับ
เวลาไหนเหมาะสม ท่านน่าจะยุบตอนนั้น
ผมยังไม่เห็นว่ามีเวลาไหนที่มันเหมาะสมคือวันนี้มันยังไม่มีเหตุการณ์อะไร
อืม
นะครับที่ยุบสภาถ้ายังสามารถทำงานไปต่อได้ก็ทำไปนะครับ
คือมองว่ามีโอกาสครบวาระเหรอคะหรือว่ายังไง
ก็มีโอกาสนะครับ
อืม
จริงๆที่คนพูดกันเนี่ยบอกต้องยุบแน่ๆยุบแน่ๆมันเป็นการประเมิน
อืมค่ะ
นะครับ จะยุบก็ได้ไปครบวาระก็ได้แต่ในเงื่อนเวลาผมก็ไม่เห็นว่ามันจะแตกต่างกันตรงไหนนะครับจากนี้ไปก็เหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 เดือนเท่านั้นเอง
อืม
นะครับก็ผมเชื่อว่าในมุมของท่านนายกคงจะพยายาม ใช้เวลาที่มีอยู่ให้ดีที่สุดก่อนนะครับยังมีหลายเรื่องที่ยังทำได้ภายในเวลาเดือน2เดือนนี้ก็ทำให้ดีเดี๋ยวในที่สุดจะยุบสภาหรือครบวาระก็ต้องมีการเลือกตั้งอยู่ดีในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะพี่เคยเป็นอดีตแกนนำกปปส
ครับ
เคลื่อนไหวแล้วก็ชูเรื่องการปฏิรูป
ครับ
ทีนี้การเมืองไทยผ่านมาประมาณ10ปีแล้วมองว่า การเมืองไทยมีการปฏิรูปอย่างที่ตั้งใจไว้บ้างไหมคะ
คือสำหรับผมเนี่ยเมื่อกี้คำถามดีนะฮะ มันเป็นอดีต
อืม
นะฮะซึ่ง เรามาทำพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย เราย้ำอยู่เสมอว่าเราเรียนรู้จากประวัติศาสตร์แต่เราจะไม่ติดยึดโดยเฉพาะกับความขัดแย้งในอดีตทุกคนต้องร่วมมือกันสามัคคีกันแล้วเดินไปข้างหน้านะครับเรื่องการปฏิรูปเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ อืม
สำหรับผมเนี่ย วันนี้สิ่งสำคัญที่ต้องทำอย่างที่บอกที่มาทำพรรคเนี่ยหวังว่ามันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎกติกานะครับเราใช้หลักกฎหมาย
อืม
บริหารจัดการบ้านเมือง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะปรับปรุงพลิกโฉมเนี่ยไม่ใช่ว่ามาแข่งกันเอาเงินไปใช้เราติดกับดักเดิมมาตลอดเวลาว่าเราจะใช้เงินในการแก้ปัญหาต่างๆแต่จริงๆแล้วต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดเนี่ยหลายเรื่องมันมาจากกฎระเบียบกฎกติกา
อืม
ที่มันไม่ทันสมัย ที่มันล้าหลังนะครับที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการพัฒนานะครับหรือมันเป็นอุปสรรคต่างๆต้องจัดการกับตรงนี้ให้ได้นะครับพูดตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมดีกว่าครับ
หมายความว่า10ปีผ่านมาก็ยังเหมือนเดิม
ไม่ใช่ครับผมคิดว่ามันมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าสำหรับผมนะฮะ
ค่ะ
ผมก็คิดว่ามันไวไม่พอ
อืม
มันต้องไปให้เร็วกว่านี้
ค่ะ
นั่นถึงคือเหตุผลที่ทำไมผมคิดว่าวันนี้เราอยากมาทำพรรคที่ให้ความสำคัญกับการแก้กฎระเบียบกฎกติกาไม่แพ้กับการออกโครงการนำเสนอลดแลกแจกแถมเอาเงินภาษีประชาชนมาแข่งกันใช้
อืม ค่ะ
นั่นคือส่วนหนึ่ง
อืมอืม
สำหรับผมมองว่า ยังไงก็ต้องใช้ในเวลาที่เศรษฐกิจซบเซามันเกิดวิกฤตขึ้นเนี่ย
อืม
สวัสดิการพื้นฐานต้องมีเพื่อสร้างความเท่าเทียมสร้างความเป็นธรรมดีกว่าให้กับสังคมนะครับแต่ในขณะเดียวกันการพัฒนาต่อไปการอย่างที่ผมพยายามพูดเนี่ย
ค่ะ
สร้างประเทศจากเศรษฐกิจ ที่มันเติบโตจากมูลค่าเพิ่ม
อืม
นั่นคือสิ่งที่สำคัญทำได้ก็ต่อเมื่อเราเอายอมลงทุนกับเทคโนโลยีนวัตกรรมนะครับเราลงทุนกับการพัฒนาทักษะเสริมสร้างทักษะ
อืม อืม
นะครับ และมันจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ
จากการ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกฎกติกาสังคายนากฎหมายให้มันทันสมัย
อืม
ให้มันเอื้อต่อการพัฒนาก้าวหน้าต่อไปนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องไหนที่พี่มองว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปไปบ้างไปแล้วบ้าง
ผมเห็นว่า วันนี้เองเนี่ยจริงๆถ้าเราดูในมุมของ ท่านนายกประยุทธ์เนี่ยท่านก็ให้ความ สำคัญกับปัญหา ต่างๆการบังคับใช้กฎหมายต่างๆที่มันมีปัญหานะครับในกรณีเช่นเราเห็นการปรับกระบวนการ
อืมๆ
ตู้ฮาว
ค่ะ
หวยเอ่ยอะไรเอ่ยหลายอย่างอันนี้มันเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวอย่างนะ
อืม ค่ะ
ของความตั้งใจของท่านนะครับแต่สำหรับผมเองผมเห็นว่า สิ่งที่มันทำให้มันอาจจะไปได้ช้าเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาการเมืองที่เกิดขึ้น
อืม
ก็เลยคิดว่าเที่ยวนี้ต้องแวดล้อมใหม่ เราต้องสร้างแพลตฟอร์มใหม่ให้
ค่ะ
มันไปด้วยกันคือท่านมีความตั้งใจดีแล้วนะครับ
อืม
พรรคเองก็ต้องมีความตั้งใจที่ดีแล้วส่งเสริมการทำงานในเรื่องนี้ด้วยมันไอสิ่งที่เราอยากให้มันเกิดมันจะได้เกิดเร็วขึ้นครับ
ค่ะโอเคค่ะการเมืองไทยช่วงนี้เข้มข้นน่าจับตามองรวมไทยสร้างชาติเองก็เป็นพรรคหนึ่งที่น่าจับตามองเช่นกันนะคะวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วน่าเสียดายมากๆเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวต้องรบกวนเชิญพี่มาใหม่นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอกนัฏมากนะคะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการเรานะคะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราจะอยากคุยเรื่องอะไรแล้วก็อยากคุยกับใครนะคะติดตามได้ในรายการอยากมีเรื่องคุยค่ะสวัสดีค่ะ